สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บไซต์ superpay.me นะ เว็บตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวแล้วก็สอนสมัครไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดูก่อนได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอนเงินจากเว็บนี้กันนะครับ ซึ่งในคลิปสอนสมัครเนี่ยผมก็ได้บอกไปนะ ก็ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยผมแนะนำว่าให้สมัครก่อนเลยนะครับ เว็บนี้ก็จะมีให้ถอนเข้า PayPal Bitcoin Skrill อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ไม่มีในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ใครที่อยากถอนเข้า True Money Wallet เนี่ยก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ เว็บนี้เพราะว่ามันไม่มี True Money Wallet นะครับ ใครที่อยากถอนเข้า PayPal เนี่ยก็เล่นได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มี PayPal เนี่ยก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ อยากเล่นหรือว่าไม่เล่นนะ โอเค ส่วนใครที่มี PayPal อยู่ก็ลุยเลยนะครับ เว็บนี้จ่ายจริงแน่นอนนะ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงินที่ทางเว็บได้จ่ายออกมา หรือว่ามีคนถอนจากเว็บนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ4,100,000 ดอลลาร์นะครับ4,100,000 ดอลลาร์นะ ก็เยอะมากๆนะครับ ถ้าให้ทุกคนลองเข้าไปแปลงเงินเป็นเงินบาทดูนะครับ ว่าจะเท่ากับกี่บาทนะครับ อันนี้ก็คือเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของเงินดอลลาร์ตรงนี้ที่ทางเว็บจ่ายออกมานะ โอเค ก็มีคนได้ถอนออกไปจริงๆแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก่อนอื่นที่ผมก็จะเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากดูวิธีการสมัครหรือว่าวิธีการใช้งานของเว็บนี้ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมไปดูก่อนได้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของ point อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นคะแนนนั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของยอดเงินของเราในบัญชีนะครับ ตอนนี้มีอยู่0ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าผมได้ถอนออกไปแล้วนะครับ เรามาดูคะแนนก่อนนะครับ เว็บนี้เนี่ยเราจะต้องหาคะแนนตรงนี้นะครับ ก็คือคะแนนเนี่ยจะได้มาจากการทำแบบสอบถาม แล้วก็จะมีภารกิจเพิ่มเติมให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูวิดีโอนะ แล้วก็จะมีพวกดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับ ก็มีหมดเลยในส่วนของภารกิจนะ โอเค หลักๆเนี่ยผมก็ได้มาจากการทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทุกคนหาคะแนนเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อหามาได้100คะแนนเนี่ยทุกคนก็สามารถถอนได้นะครับ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำก็คือ 100 คะแนนหรือว่า 1 ดอลลาร์นะ หลังจากที่ทุกคนหาคะแนนได้ 100 คะแนนปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เปลี่ยนจากคะแนนตรงนี้นะครับเป็นเงินตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนนะ โอเค เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดเงินที่ผมได้ถอนออกไปจากเว็บนี้ทั้งหมดนะ ซึ่งใครที่ดูคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ คลิปที่ผมสอนสมัครไปเนี่ย ยอดเงินตรงนี้จะอยู่ที่ 8 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ถอนบิลล่าสุดไปนะครับ อันนี้ผมก็ได้ถอนไปแล้วนะครับจำนวนเงิน 2 ดอลลาร์นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่ทางเว็บ superpay.me จ่ายเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปนะ ยอดเงินก็คือ 2.81 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะ ถ้ามีชื่อแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็น superpay.me แน่นอนนะครับ ชื่อแบบนี้เลยนะ ก็ยอดเงิน 2.81 ดอลลาร์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองแปลงให้ดูนะครับว่าเท่ากับกี่บาทนะ โอเค 2.81 นะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเท่ากับ 90 บาทนะครับ โดยประมาณนะ โอเค ยอดเงินตอนนี้ก็คือ 32.36 บาทนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือจ่ายจริงนะครับ เว็บนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับ ผมถอนไปเมื่อ 11 โมงกว่าๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ เงินก็เข้ามานะ ตามที่เว็บเคลมก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าไม่ถึงแน่นอนนะครับ เงินเข้าเร็วมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเว็บกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินกันต่อนะ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนทำการเปลี่ยนจากคะแนนเป็นเงินก่อนนะครับ ก็คือมาที่เมนูตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ในส่วนของวิธีการหาคะแนนเนี่ยทุกคนก็สามารถไปดูคลิปที่ผมสอนได้นะ โอเค วิธีการแลกคะแนนเป็นเงินเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนใส่คะแนนที่ต้องการแลกในช่องนี้นะครับอ่ะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่หมดเลยนะ 390 นะครับ โอเค อ่ะ 390 นะ แล้วก็ทำการกดที่ตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ โอเค ตอนนี้คะแนนก็ลดเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะกลายมาเป็นเงินตรงนี้นะครับ 3.90 ดอลลาร์นะครับอ่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของการแลกจากเหรียญเป็นคะแนนนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการไปที่เมนู Home ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับไปยังหน้าหลักก่อนนะ โอเค มันก็จะมาหน้าหลักแบบนี้นะครับอ่ะตอนนี้คะแนนผมก็ลดเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินกันต่อนะครับ หลังจากที่ทุกคนทำการเปลี่ยนจากคะแนนเป็นเงินตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ทุกคนทำการกดมาที่ตรงนี้นะครับ ตัวสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมาหน้าเว็บประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีช่องทางที่เราสามารถถอนได้นะครับ ก็จะมี PayPal นะครับ 2 ตัวนี้จะเป็น PayPal ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็จะมี Skrill กับ Bitcoin นะครับ ใครที่อยากถอนเข้าอะไรก็เลือกถอนได้เลยนะครับ ในส่วน PayPal ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการถอนแบบปกตินะครับ ก็คือเงินจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับ แต่เท่าที่ผมถอนก็คือ 1 ชั่วโมงก็เข้าแล้วนะอ่ะส่วน PayPal ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการถอนด่วนนะครับ ก็คือเงินจะเข้าทันทีนะครับ กดถอนปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Skrill กับ Bitcoin เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยถอนนะครับนะอ่ะเรามาดูขั้นต่ำต่อนะครับ ในส่วนของ PayPal เนี่ยทั้ง 2 ตัวถอนอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ Skrill เนี่ยก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 200 ดอลลาร์นะครับ 2 ตัวนี้ผมไม่เคยถอนเลยนะครับ เพราะว่า Skrill เนี่ยผมก็มีอยู่แต่ว่าลืมบัญชีไปแล้วนะครับอ่ะก็ถอนเข้า PayPal อย่างเดียวนะ ในคลิปนี้ผมก็จะมาถอนด่วนให้ดูนะครับว่าเงินจะเข้าเร็วจริง ๆ หรือเปล่านะก็ถอนตรงนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้เวลานานกว่าถอนด่วนนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับแต่ว่าถอนด่วนเนี่ยเข้าทันทีเลย วิธีการถอนเงินก็ไม่ยากเลยนะครับให้ทุกคนทำการใส่ยอดเงินในช่องนี้นะครับ ตรงนี้จะมียอดเงินอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เราทำการใส่ยอดเงินที่เราต้องการถอนเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ยอดเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการใส่อีเมล PayPal นะครับในช่องนี้นะครับจะมีอีเมล PayPal อยู่นะโอเค ก็ใส่ไปเลยนะครับแต่ว่าถอนด่วนเนี่ยมันไม่เหมือนกับถอนปกติก็คือต้องใส่อีเมล 2 ช่องนะครับตรงนี้เราต้องใส่อีเมล PayPal ทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของอีเมล PayPal เนี่ยเมื่อเราสมัครเข้ามาทางเว็บจะให้เราใส่อยู่แล้วนะครับใครที่ไม่ได้ใส่ตอนสมัครเนี่ยให้ทุกคนมาที่เมนูตรงนี้นะครับ มาที่เมนู Home ตรงนี้เลยนะครับมาที่เมนู Home ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กดมาที่เมนู Edit Account ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับกดเข้าไปเพื่อเข้าไปเพิ่มอีเมล PayPal นะครับจากนั้นให้ทุกคนทำการเลื่อนลงด้านล่างนะจะเจอกับเมนูแบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนทำการใส่อีเมล PayPal ในช่องนี้นะครับจากนั้นก็กด Edit Account ตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ง่ายๆอีเมล PayPal เนี่ยทุกคนต้องใส่ให้ถูกด้วยนะครับถ้าใส่ผิดเนี่ยอาจจะโดนแบนได้นะโอเคจากนั้นเนี่ยเมื่อเราจะถอนก็ไม่ต้องใส่อีกแล้วนะครับตรงนี้มันจะใส่ให้เราอัตโนมัตินะแต่ว่าถอนด่วนเนี่ยเราจะต้องใส่อีกช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อีเมลแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากที่เราใส่อีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกด withdraw ตรงนี้เมนูสีเขียวได้เลยนะครับผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูใน PayPal กันนะครับว่าเงินจะเข้าเลยหรือเปล่านะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในอีเมลนะครับก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนจาก PayPal เข้ามานะครับว่าเงินเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 3.82 ดอลลาร์ตรงนี้นะสรุปก็คือจ่ายจริงแน่นอนนะครับในส่วนของเว็บไซต์ superpay.me นะครับให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะครับจ่ายจริงแน่นอนแล้วก็จ่ายไวด้วยนะครับไม่เกิน 1 นาทีเงินก็เข้าบัญชีแล้วนะถ้าเราถอนแบบธรรมดาเนี่ยก็คือไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงก็เข้าแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในแอปของ PayPal นะครับผมได้ถอนจากเว็บนี้ไปก็คือ 2 บิลนะก็คือ 2.81 ดอลลาร์ 1 บิล แล้วก็ 3.82 ดอลลาร์ 1 บิล ก็คือล่าสุดไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะเพราะว่ามันจะอัดแล้วก็แคปหน้าจอไม่ได้นะครับผมขออธิบายในส่วนการถอนเงินจากเว็บนี้อีกนิดนึงละกันนะครับสำหรับใครที่จะถอนเงินครั้งแรกจากเว็บนี้เนี่ย ก็คือทางเว็บเนี่ยจะให้เรายืนยันในส่วนของเบอร์มือถือก่อนนะครับก็คือเราต้องใส่เบอร์มือถือแล้วก็ทางเว็บเนี่ยจะโทรมานะครับเป็นบอทนะบอทจะโทรมาหาเรานะครับแล้วก็จะบอกรหัสกับเรา 5 หลักนะครับก็คือบอทจะโทรมาหาเราแล้วก็บอกรหัสยืนยันการถอนเงินให้เรา 5 หลักนะครับหรือว่า 5 ตัวนั่นเองนะ ถ้าเราใส่ตรงนี้ผิดปุ๊บเนี่ยเราจะถอนเงินไม่ได้เลยนั่นเองนะครับเราจะโดนแบนทันทีนะครับถ้าถอนไม่ได้เนี่ยก็คือเสียของไปเลยนะตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนสะสมให้ครบ100คะแนนหรือว่า1ดอลลาร์ก็พอนะแล้วก็ลองถอนเงินดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่รหัสยืนยันผิดเนี่ยมันจะโดนบล็อกทันทีเลยนะครับนะโอเคก็ใครที่จะถอนเงินครั้งแรกจากเว็บนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดต่อผมเข้ามาก่อนนะครับหรือว่าทักมาที่ Facebook ติดต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเลยนะครับทุกคนสามารถทักเข้ามาได้เลยนะโอเคประมาณนี้นะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับในช่องคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการสมัครได้นะครับสมัครฟรีเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงๆ 100% แน่นอนนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ